เกียไก่ ได้เวลาเกียไก่ ได้เวลาเกียไก่แล้ว เกียไก่ เกียไก่แตกโคบโคบ เกียไก่ ไก่แตกโคบโคบ โคบใจไก่ เกียไก่เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ ไก่เรียบร้อย ดูสิ โอ้โห ปลา มิดอิงติงเลยปลาบัดนี้ อ้าว แลงนี้ คลิปเกียไก่ก็จบลงไว้ส่ำนี้ สวัสดีครับ